พี่ๆอยากรู้ไหมฮะ ว่าคนเราเนี่ยจะไปใช้ชีวิตอยู่เมืองน้ำแข็งกับอากาศลบ สามสิบห้า องศาไปเพื่ออะไร แล้วมันจะเที่ยวสนุกไหมแต่ว่าไปมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเมืองแบบทรงยุโรปมองไปทางไหนหิมะก็ขาวฟูไปเที่ยวลานสกีขี่ snowmobile นอนในหมู่บ้านหิมะที่สวยยังกับเทพนิยายเลยเข้ามาในตัวเมืองก็เจอโบสถ์รัสเซียไหนจะงานแกะสลักน้ำแข็งยิ่งใหญ่ระดับโลกอีกพาบินต่อไปดูแสงเหนือด้วยเลยกดแชร์คลิปนี้แล้วมาชมรีวิวทริปลุยเมืองน้ำแข็งฮาร์บิ้นโม่เหอหกวันกันได้เลยนะฮะวันแรกผมบินมาจากเซี่ยงไฮ้นั่งเครื่องประมาณ สาม ชั่วโมงแค่มองวิวจากนอกหน้าต่างก็หลงเมืองนี้แล้วอะครับโดนต้อนรับกันด้วยลบสิบเจ็ดก่อนเลยตอนนั่งเครื่องผมไม่ได้จัดเต็มมากนะกลัวจะร้อนอึดอัดแล้วปรากฏว่ามาเจอแจ็คพอตเครื่องบินไม่ได้เทียบที่ gate ต้องวิ่งขึ้นรถบัสไปอีกคราวนี้เรารู้ถึงแสงยานุภาพแล้วนะได้กระเป๋าปั๊บก็แต่งตัวกันเลยทำการบ้านมาแล้วสี่ layer เอาอยู่แปะจิงโจ้เข้าไปเอาทรายร้อนใส่กระเป๋าแล้วก็มีรถส่วนตัวมารับฮะเป็นอาเจ้พูดอังกฤษไม่ได้พูดจีนได้อย่างเดียวคุยภาษามือกับวีแชทล้วนๆฮะเขาก็พามาเช็คอินที่โรงแรมระหว่างนั่งรถชมวิวฟังข้อมูลฮาร์บินกันนะฮาร์บินเป็นเมืองเอกของมณฑลเฮหลงเจียงตอนเหนือของจีนนะฮะได้รับอิทธิพลจากรัสเซียหนักมากหลังสร้างทางรถไฟจีนรัสเซียช่วงปี หนึ่งแปดเก้าแปด ถูกขนานนามว่ามอสโกแห่งตะวันออกข้อมูลฮาร์บินแบบเต็มๆเปิดคลิปสิบเรื่องน่ารู้ได้เลยนะก่อนหน้าคลิปนี้ฮะผมเข้าพักที่โรงแรม Winter Inn โรงแรมใช้ได้ทำเลดีเลยนะขึ้นไปเก็บกระเป๋าเรียบร้อยอาเจก็พาผมไปที่จงยาง Street ที่เป็นถนนคนเดินที่เป็นแลนด์มาร์คหลักของเมืองฮาร์บินนะฮะมีความคึกคักผมจะบอกว่าที่เนี่ยถังหูลู่อร่อยมากอร่อยกว่าทุกเมืองเลยเพราะมันจะเหมือนกินไอติมอะชอบสุดๆเลยคือถังหูลู่ทุเรียนนี่แหละผมก็เดินเล่นถ่ายรูปหาของกินฮะแล้วก็ไปเติมของกันหนาวกันหน่อยจะบอกว่าที่นี่ของถูกมากแล้วก็ใช้ได้จริงแน่นอนเช้าวันที่สองวันนี้จุดมุ่งหมายของเราก็คือจะไปนอนกันที่หมู่บ้านหิมะ Snow Town ไฮไลท์ของทริปนะฮะประมาณ สามร้อยกิโลใช้เวลา ห้า ชั่วโมงฮะแต่ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะแวะเที่ยวกันที่ yabuli ก่อนถนนดีมีปั๊มเรื่อยๆนะฮะส่วนส้วมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมมีรีวิวแยกให้นะสามชั่วโมงก็จะมาถึง yabuli ฮะที่นี่คือสกีรีสอร์ทที่ใหญ่ที่สุดในจีนเคยจัด Asian Winter Games มาแล้วที่นี่ตั้งอยู่บนเทือกเขาฉางไปคนจะนิยมมาเล่นสกีช่วงปลายพฤศจิกจนถึงมีนานะฮะผมเล่นสกีไม่เป็นนะเดินเล่นเก็บเกี่ยวบรรยากาศไปก่อนลานสกีที่เนี่ยเขาก็จะมีแบ่งทั้งแบบ beginner ระดับกลางแล้วก็ระดับ advanced แบ่งตามสีของ slope ด้วยนะฮะแล้วก็ขับรถออกมากินข้าวประมาณ สิบ นาทีฮะก็จะเจอกับลานกิจกรรมผมว่าที่นี่ไฮไลท์เลยนะอะไรที่เราเคยเห็นในโซเชียลที่นี่มีครบหมดเลยฮะเปิดฉากด้วยไปขี่ snowmobile ก่อนบรรยากาศมันสวยมากเลยฮะอยากบอกว่าดีใจที่ได้มาที่นี่มากคือเมืองมันขาวแล้วก็มีแดดถ่ายรูปถ่ายคลิปก็สวยแล้วมองด้วยตาเปล่านี่สุดมากฮะเสร็จแล้วก็นั่งรถม้าไปที่หมู่บ้านท้องถิ่นของชาวเผ่าที่เนี่ยครับระหว่างทางก็เจอเหตุไม่คาดฝันมีโจรป่ามาดักปล้นด้วยฮะโอ้โหตื่นเต้นมากเลยปล้นไปปล้นมาก็เป็นเพื่อนกันไปแล้วเขาก็พาผมไปอุ้มน้องจิ้งจอกน่ารักขนปุยๆแล้วก็ไปสาดน้ำร้อนขึ้นฟ้าอากาศลบยี่สิบแบบนี้สาดขึ้นไปนี่แทบไม่เหลือน้ำร้อนลงมาโดนตัวเราเลยฮะแต่มันก็แอบยากนะผมสาดไม่เป็นเห็นคนอื่นเขาสาดกันสวยเลยผมสาดแล้วแบบเฮ้ออาเจก็สอนผมอยู่ห้ารอบฮะทั้งจับไม้จับมือทั้งสาดให้ดูข้อสรุปก็คือเรารีบไปหมู่บ้านหิมะกันเถอะนั่งรถไปสามชั่วโมงฮะใกล้ถึงหมู่บ้านหิมะแล้วสี่โมงครึ่งพระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วห้าโมงก็มืดแล้วแล้วผมก็มาถึงหมู่บ้านหิมะพอดีถึงลานจอดต่อรถเข้าไปอีกหนาวก็หนาวกระเป๋าก็ใหญ่คนเยอะคึกคักมากเลยนะฮะอย่างแรกผมก็ไปเช็คอินที่นี่ก่อนโรงแรมเหมือนแบบมาค่ายลูกเสือแต่คืนละหมื่นนะบอกให้มารู้จักหมู่บ้านหิมะกันนะ China Snow Town หรือสวีเซียงที่นี่เป็นหมู่บ้านที่ดังระดับประเทศเลยนะจุดเด่นก็คือหิมะที่หนาที่สุดแห่งหนึ่งของจีนสะสมเฉลี่ยหนึ่ง หนึ่งถึงสอง เมตรเลยหิมะตกกันยาวๆ หกถึงเจ็ด เดือนต่อปีตุลาจนถึงเมษายนก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์หลังคามัชเมลโล่นุ่มฟูวาวที่ฮิตกันในโซเชียลนั่นแหละฮะไหนเขาจะเปิดไฟเปิดโคมแดงกันนี่แต่อากาศที่นี่คือโหดมากนะลบยี่สิบห้าถึงลบสามสิบสามเลยนะคือเดินเล่นประมาณ ยี่สิบ นาทีควรเข้าไปพัก reset อุณหภูมิก่อนฮะมาที่นี่เขามาเที่ยวอะไรกันบ้างเดินเล่นถ่ายรูปบรรยากาศเมืองเทพนิยายหาของกินสตรีทฟู้ดอร่อยๆอุ่นๆเดินขึ้นไปข้างบนถ่ายรูปหมู่บ้านจากมุมสูงสวยทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวันเลยประมาณทุ่มครึ่งก็มีดีเจมาเล่นให้คนโดดกันท่ามกลางหิมะประมาณสองทุ่มก็มีขบวนพาเหรดและถ้าเราได้นอนที่เนี่ยข้อดีก็คือตอนเช้าอะครับคนก็จะไม่ค่อยเยอะมีเวลาให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปชมพระอาทิตย์ขึ้นแสงแรกท่ามกลางหมู่บ้านหิมะนี่มันเท่จริงๆเลยก็เดินเล่นชิวๆฮะประมาณสิบโมงก็นั่งรถอีกประมาณห้าชั่วโมงกลับมาที่ตัวเมืองฮาร์บินประมาณบ่ายสามครึ่งผมก็มาถึงโบสถ์เซนต์ Sofia โบสถ์ออร์โธดอกซ์รัสเซียอายุร้อยกว่าปีไฮไลท์ของเมืองนี้เลยครับที่นี่ไม่ได้ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะฮะตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของเมืองฮาร์บินนะที่นี่ถ่ายรูปด้านนอกก็สวยสวยแบบสวยทุกมุมเลยแต่ถ้าอยากเข้าข้างในก็จ่ายเพิ่มอีกยี่สิบหยวนก็เข้าไปเดินเล่นชมประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ที่ด้านในได้นะฮะและใครที่อยากเติมความอุ่นจะบอกว่าตรงนี้มีตึกชื่อแมนฮัตตันเดินตรงไปด้านล่างฮะเป็นตลาดอุปกรณ์กันหนาวราคาย่อมเยาและคุณภาพดีมากพรุ่งนี้ผมจะไปลุยโม่เหอจัดเสื้อจัดกางเกงไปเพิ่มฮะเพราะว่าหนักกว่าฮาร์บินนี่คืนนี้ผมก็มาเดินงาน Harbin International Ice and Snow Festival ตัวนี้มีทำคลิปแยกไปแล้วนะฮะแบบเจาะลึกเลยอย่าลืมไปกดดูกันนะและคลิปต่อไปฮะผมจะพาไปเที่ยวเมืองโม่เหอเมืองบนสุดของจีนเลยชายแดนรัสเซียแบบมองเห็นรัสเซียในระยะสายตาเลยฮะตามไปดูกันว่ามีอะไรเที่ยวบ้างและทริปนี้ผมเจอแสงเหนือด้วยนะกดติดตามแล้วไปเจอกันเลย